มีคนถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่า chlorophyll มีประโยชน์อะไร หลังจากได้ลองศึกษากันแล้วนะครับ ผลที่ได้รับน่าสะพรึงเป็นอย่างยิ่ง มันแทบจะหาอะไรไม่ได้เลยนะหากเล่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าคนที่ใช้ chlorophyll เนี่ยเขาเคลมมาได้ยังไงนะครับว่ามีผลการรับรองทางวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนั้นยืนยันมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงสถาบันวิจัยมีชื่อเสียงยืนยัน เหมือนกับว่าเป็นแค่คำเคลมเฉยๆนะครับไม่ได้มีการทดลองอะไร ช่วยเรื่องขับถ่ายได้ไหมกินแล้วทำให้ถ่ายคล่องไหม chlorophyll มันไม่มีใยอาหารครับ ที่ช่วยเรื่องขับถ่ายคือเส้นใยหรือกากใยอาหารนั่นแหละก็แล้วแต่คนเรียกกันเนาะพวกนี้เนี่ยจะเจอได้จากผักนะครับไม่ใช่รงควัตถุสีเขียวคำว่ารงควัตถุเนี่ยคือวัตถุเล็ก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 สำหรับเรื่องการลดกลิ่นปากกับการลดกลิ่นตัวนะครับก็แน่นอนว่าไม่มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าทานแล้ว รู้สึกดีทานแล้วรู้สึกว่าปากหอมทานแล้วรู้สึกว่ากลิ่นตัวลดลงก็ เสียตังค์ไปเลยครับไม่มีกลิ่นตัวเนี่ยสารส้มถูกกว่าไม่มีกลิ่นปากเนี่ยคุณแปรงฟัน หลังมื้ออาหารก็ได้คือราคาถูกกว่าน้ำ chlorophyll ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแปรงสีฟันราคาเท่าไหร่ครับ ยาสีฟันราคาเท่าไหร่ครับคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่มีแล้วก็มันไม่มีการทดลองที่เชื่อถือได้มันไม่มีเว็บที่อ้างอิงได้ไม่มีหนังสือใดๆกล่าว มาเลยนะครับว่า chlorophyll เนี่ยสามารถรักษาโรคต่างๆที่เขาอ้างอิงขึ้นมาได้เวลากินก็ชั่งใจนิดนึงแล้วกันมันเป็นการโหมประโคมโฆษณาคือคิดดูเองแล้วกันแล้วกัน <laughs> นะครับก็ขอให้มีความสุขกับน้ำ chlorophyll ถ้าจะกินต่อไปก็กินนะครับเอาเป็นว่าพบกันใหม่โอกาสหน้ากับผมนะฮะไอ้จ๊อบกับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า วันนี้ก็เหมือนจะมีสาระเนาะสั้นๆง่ายๆกับน้ำ chlorophyll นะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ส่งมาหลังไมค์แล้วกันถ้าหาข้อมูลมาได้ก็ เดี๋ยวจะมาบอกถ้าหาไม่ได้ก็ เก็บเงียบ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ